The Spotlight วันนี้นะคะ ช่วงไทยโซโครทานัมค่ะ เรายังคลุกอยู่กับคนที่คลั่งในสายเพชรบ้านนานะคะ แล้ววันนี้เราก็เจาะจงไปที่เพชรกรุงเก่าค่ะ ต้นที่เห็นอยู่ด้านหน้าเชงต้นนี้นะคะ น่าจะเป็นกรุงเก่า รากแท้รากตัวเอง ไม่ได้เสียบต่อนะคะ ต้นที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่ เราเห็นณตอนนี้ ที่อื่นอาจจะมีใหญ่กว่านี้นะคะ ที่เป็นรากแท้ด้วยนะรากของมันเองอะ่ะแต่แต่เชงยังไม่เห็นว่าตรงไหนนะคะ ของเชงเองที่เป็นปะการังแล้วผ่าชำแหละล่างไปเนี่ยก็ใกล้ๆกับ ไซส์นี้แหละ แต่ว่าไซส์นี้เป็นโคนคู่ที่ออกมาแล้วสวยมาก ซึ่งเจ้าของก็คือ พี่อุ้ม นี่เองนะคะ ตามมาหาถึงที่บ้านเลย เพราะว่ามันสวยจริงๆ ต้นนี้มีที่มาที่ไปยังไงคะพี่อุ้ม
อ๋อต้นนี้ก็คือเป็นเพชรกรุงเก่าที่ขอแบ่งมาจากไอ้กลุ่มของพี่ๆ
ค่ะ
นะครับอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
พอดีเจ้าของเขามี ความจำเป็นนะครับที่ไปต่างประเทศหรืออะไรประมาณนี้แหละ
ค่ะ
ก็เลยให้ทีมงานพรรคพวกกันนะครับที่ จะเก็บไว้ได้นะครับก็มาเอาไว้หน่อยประมาณนี้ก็เลยเอามามาอยู่กับผมน่าจะประมาณเกือบเกือบสองปีแล้วมั้งครับนะครับ
ค่ะ ค่ะ สวยจริง
น่าจะปีกว่าเลยปีกว่า
สวยมากต้นนี้นะคะ
ครับ ก็ก็เพิ่งเพิ่งได้ยกขึ้นว่าจะเปลี่ยนดินนะครับเพิ่งยกเปลี่ยนดินก็เลยอยู่ในฟอร์มนี้หน่อยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ต้นนี้ประเมินจากสายตาพี่อุ้มแล้วอายุน่าจะอยู่ที่ราวๆกี่ปีคะ
ผมเคยบอกไปไม่ต่ำกว่าสิบเจ็ดปีแต่แต่ถ้านับตั้งแต่ตอนเฉือนจาก ต้นแม่เนี่ย รวมแล้วผมว่าคิดว่าน่าจะยี่สิบน่าจะยี่สิบขึ้นนะครับ
ยี่สิบขึ้น ชัวร์
คือคำว่าสิบเจ็ดปีเนี่ยก็คือตั้งแต่มาสร้างเขาเล็กๆนับหนึ่งนะแต่ยังไงถือว่าถือว่าตั้งแต่สร้างเขาตัดจากต้นแม่เนี่ยต้องต้องยี่สิบนะครับ
ค่ะ สวย มาอยู่กับพี่อุ้มได้กี่ปีแล้วนะคะ
ยังไม่ถึงสองปี
ยังไม่ถึงสองปี
<laughs> มันปีกว่านะครับ
นี่พูดถึงความพิเศษของเพชรกรุงเก่าหน่อยค่ะพี่อุ้มให้กับ ผู้ชมที่อาจจะเพิ่งเข้าสู่วงการมาใหม่ๆ
ระวัง
แล้วก็ยังไม่รู้ถึงความเก่าและเก๋าของเพชรกรุงเก่าว่ามันเป็นยังไง
ตัวเพชรกรุงเก่านี่ คือลักษณะเด่นของเขาก็คือ ผิวนะครับ ผิวแน่นอนแล้วก็กิ่งปะการังนะครับ
ค่ะ ใช่
แล้วก็ใบ สุดท้ายดอกนะครับแต่ว่าดอกดอกเขาเนี่ย ก็ไม่ใช่ลักษณะเด่นเหมือนอดอกดกอะไร มากมายนักนะครับ
ใช่
ผิวเขาต่างหากผิวแล้วก็กิ่ง
ค่ะ
คือถามว่าไม้ชนิดอื่นที่จะเหมือนเพชรกรุงเก่าไหมเนี่ย ไม่เหมือนนะครับถามว่าเป็นเพชรกรุงเก่าเพี้ยนหรืออะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
มันก็ไม่มีไม่ใช่
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เขาจะมีอัตลักษณ์เฉพาะ ของเขาแบบนี้เลยถ้าเป็นครับมี
ใบ แล้วก็ดอกเล็กๆ
มีใบ ดอกเล็กแล้วก็
ใช่
ที่สำคัญกิ่งปะการังกับผิวนี่แหละ
นี่
นะครับ
ผิวเขาจะมี texture ของเขาเองเลย
ผิวเนี่ยจะเป็น ถูกครับถูก
นี่นะคะ แล้วก็นี่อีกอย่างหนึ่งการเลี้ยงดูไม้ของพี่อุ้มนะคะ จะเห็นเลยนี่สามต้นที่เลี้ยงอยู่ พี่อุ้มจะเลี้ยงแบบอย่างนี้เรียกว่าปล่อยคือรากลอยขึ้นมาใช่ไหมคะ หมายถึง
ถูกครับอันนี้ก็คือ ผมปลูกไม้เวลาถอนเปลี่ยนดินมันมันก็ทำได้หลายรูปแบบนะครับแต่ในสไตล์ของผมที่ผมถนัดก็คือผมจะเปลือยไว้ก่อน ยกขึ้นนะครับอ่าก็คือเราปั้นดินเนี่ย แล้วก็รดน้ำให้มันชุ่มสักนิดนึงหลังจากนั้นเนี่ยก็ถอนไม้ขึ้นมา มาตั้งคือ ทีนี้ก็ฉีดน้ำนะครับฉีดน้ำเปลือยรากเขาเลยสาเหตุที่ทำแบบนี้ก็คือว่าถ้าเกิดรากเส้นไหนอ่ะ ที่มันเป็นแผล
แผลค่ะ
ซึ่งอย่างน้อยเวลาที่เราถอนไม้เนี่ย มีอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
เขาจะช้ำด้วยการถลอกหรืออะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
มันจะมีแผลเราก็ให้แผลเขาหายเขาเซตตัวก่อนนะครับด้วยการผึ่งนะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างอย่างตัวเนี้ยมันก็อาจจะมีนะครับอาจจะมีรากเส้นเนี้ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ค่ะอ่ะ
อ่าถ้าเรา เอาออกมากลบรากเลยไอ้แผลเนี่ย
เราจะไม่เห็นพวกนี้เลย
ถูกมันอาจจะ ซึมซับเข้าไปแล้วก็กินแล้วก็ทำลายเน่าได้สุดท้ายอันนี้ก็คือเปิดไว้เลยแต่ว่าอย่าให้โดนแดดนะ
เน่า ใช่ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดแดดเผานี่ก็ไหม้เหมือนกัน
พี่อุ้มจะเอาสแลนอะ
ถูกครับ ผม
คุมเอาไว้
ผมก็ใช้สแลนเนี่ยคลุมไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับน่าจะสองชั้นนะครับ
นี่แบบนี้
คือเปิดไว้แบบนี้เป็น สองเดือนสามเดือนก็ไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยหนึ่งเดือนก็ไม่เป็นไรนะครับ
ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ เสร็จแล้วระหว่างนี้ถ้าเกิดพี่อุ้มมีเวลาก็จะมานั่งเช็ครากเช็คแผลละ
แล้ว อ่านะครับแล้วเราก็จะ แต่งไงครับทีนี้
แต่ง
เราอยากอ่าคัด รากไปตรงไหนเราก็ทำได้เลยนะฮะเออประมาณนี้
อ่ากั้นเอาไว้แบบนี้
ก็ซึ่งถ้า สมาชิกหรือว่าหลายๆท่านที่เคยทำย่อมเข้าใจอยู่แล้วคือกระบวนการ
ค่ะ
จัดรากแบบนี้คือไม่ต้องอธิบายเยอะ
ตามความพอใจ
ถูกต้องการ
ชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้น
ก็ทำแบบนั้นไปเลยนะ
ล่าสุดที่เชงชำแหละ กรุงเก่าของเชงไปพี่อุ้มก็ถามว่าหุยแผลใหญ่ขนาดนั้นทำไมทาแผลด้วยอ่ายาบอนไซแค่นั้นมันจะไม่อยู่เอานะ ต้องแนะนำเชงมาเลยเชงก็จะบอกความรู้นี้ต่อเลยนะคะ เราจะไม่กักเก็บไว้พี่อุ้มบอก
อ่า
เพื่อนๆเลยก็ได้ค่ะ ใช้
ถ้าถ้าเป็นผมนะอ่าสังเกตสังเกตนะครับ ไอ้ตอนเนี้ยเห็นไหมที่ผมทาทำไมถึงเป็นดำดำเออดำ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 มันเหมือนอะไรอ่ะมาดูต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ
สีดำๆ
เห็นไหม เหมือนซีเมนต์ไหมครับ
มันเป็นยิบซ้ำกันเชื้อรา
อ่าเขาเรียกว่ายาแนวนะครับเป็นเป็นยาแนวผงปูนยาแนวชนิดป้องกันเชื้อรานะครับป้องกันราดำสิป้องกันราดำอันนี้คือคุณสมบัติของเขาก็ยับยั้งราดำอยู่แล้วแล้วก็มันจะเหนียวนะครับมันจะเหนียวเราก็ผสมน้ำให้มันเหนียวเหนียวแล้วก็ใช้แปรงนะครับทาทาทาเลย
ยาแนว ค่ะ ป้องกันราดำ ค่ะ ค่ะ
โดยส่วนมากก็อยู่นะ
อยู่
อยู่แล้วก็แผลใหญ่ก็เอาอยู่ทำมาเยอะแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่บางท่านก็ใช้
สูตรเดิมปูนแดง
ปูนแดงบ้างหรืออะไรบ้างเพราะว่าปูนแดงเนี่ยมันแข็งไง ปูนแดงใช้ไปสักพักมันจะแข็งนะครับ
แล้วมันก็จะร่อนลอกออก
ใช่ใช่มันมันร่อนมันร่อนมันจะไม่อยู่แต่อันนี้จะเหนียวติดทนนานนะ
แล้วก็เปอร์เซ็นต์การเป็นเชื้อราก็คือแทบไม่มีเลยนะ
ประมาณนั้น
รอดหมด
ส่วนมากก็รอดนะครับ
รอดหมด
<laughs> คือเปรียบเทียบเราใช้มาเยอะใช้
นี่
เคมีที่เป็นตามมีชื่อตามท้องตลาดนะฮะก็
แล้วแล้วแล้วแผลล่ะคะ แผลพี่อุ้มของของที่เราพอเราทายิบอ่าเนี่ย ผงยาแนวกันเชื้อราตัวนี้ไปปุ๊บ แผลของไม้หลังจากที่มันสมานแล้ว เมื่อเทียบกับพวกที่ทาปูนหรือทายาบอนไซอย่างนั้นนะคะมันจะเป็นยังไงบ้างคะ
อื
แผลของตัวนี้ค่อนข้าง
ม แผลแผลแห้งไวแล้วก็ไม่ยุบนะ
ค่ะ
คือนอกจากทารากแล้วเนี่ยก็ยังทากิ่งได้ด้วยเวลาเราตัดกิ่งใหญ่ๆเงี้ยเราเฉือนปุ๊บใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าถ้าบางประเภทมันจะยุบกินเข้าไปลึกนะครับแต่ถ้าทาตัวเนี้ยมันก็จะนูนยังยังยังคงสภาพดีอยู่นะครับ
นี่
อันนี้ก็ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละท่านนะครับเราเราเราไม่ได้ว่านะครับ
แล้วแต่ความถนัด แต่เจงต้องกลับไป ต้องกลับไปซ่อมต้นนั้น เพราะว่าแผลใหญ่
ครับครับ เออ
แผลใหญ่ความเสี่ยงสูง
ครับครับใช่ใช่ใช่เห็นเห็นเห็นอยู่ครับก็
<laughs> แผลใหญ่ความเสี่ยงสูง พี่อุ้มก็ด้วยความเป็นห่วงก็เลยแนะนำนะคะ
ครับเสียดายเสียดาย
เสียดายไม้
ผมเคยชำนะตัดกิ่งเพชรกรุงเก่าเนี่ย
ค่ะ
ไปชำประมาณสิบกิ่งเน่าหมด
ค่ะ เน่าหมดเลย
ถูก
นี่คือความยากของเพชรกรุงเก่าด้วย
ถูก ถูก
เออ พูดถึงความยากของเพชรกรุงเก่าพี่อุ้ม นอกจากที่นะ อย่างพี่อุ้มชำแล้วติดยากแล้ว เขาว่ากันว่าการตอนให้เกิดรากธรรมชาติจากตัวของกรุงเก่าเองก็ทำยากเหลือเกิน น้อยคนที่จะทำรากธรรมชาติออกมาได้
เอ่อถามว่าเพชรกรุงเก่าถ้าขยายเนี่ยตัดกิ่งเงี้ยนะครับตัดตัดเนี้ยอ่อนๆต้องเลือกอ่อนๆนะ
ค่ะ
ตัดไปเสียบกับตอของฮอลแลนด์หรือว่าญี่ปุ่นหรืออะไรก็ได้อันนี้ติดไม่ยากนะครับแต่พอมันโผล่มาแล้วเวลาเขาตอนเราจะบากเป็นลิ่มประมาณนี้แล้วก็ห่อด้วยตุ้มมะพร้าวคือห่อแบบนี้โอกาสติดก็พอมีนะครับก็ก็ได้แต่ยังไงรากก็ไม่รอบใช่ไหม
อืม
พอเราอยากจะได้รากรอบเนี่ยเราก็ต้องมาตัดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ชำทรายหรือวัสดุอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้รากเขาเขาออกมารอบเหมือนทำรากตะขาบอ่ะ
ค่ะ
มันจะอยู่ตรงนั้น
อ๋อ
เนื้อของไม้เนี่ยมันมันค่อนข้างที่จะเปราะอ่านะมันผมทำเยอะแล้วหรืออาจจะฝีมือไม่ถึงก็ได้ปรากฏว่าเน่าก็เลยหลังๆก็เลยหยุดไว้ก่อนไงหยุดหยุดไว้ก่อน
อ่าค่ะ
มีอยู่ต้นหนึ่งผมไปตัดเฉือนจนเละหมดเลยหลังจากนั้นก็หยุดไว้ก่อนหยุดไว้ก่อนวันนี้
ค่ะ หยุดไว้ก่อนเนาะ
ครับอันนี้แหละแต่
นี่คือความยาก
แต่แต่ถามว่าท่านอาจารย์รุ่นเก่าที่เขาทำจนมาขนาดนี้แน่นอนเขาก็ต้องมีเทคนิคอะไรหนึ่ง ฤดูกาลนะครับ จะฤดูหนาวเนี่ยที่รากเขาไม่ค่อยเดินเขาก็อาจจะไม่ทำฝนเขาอาจจะไม่ทำเขาจะต้องรอประมาณเมษาอะไรแบบนี้ร้อนๆนะครับคือแล้วก็ เขาอาจจะตัดแล้วก็ใช้ยาเร่งรากหรืออะไรประคบประหงมดีๆหน่อยคือคือเทคนิคทักษะของแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะครับ
มัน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 มีทริคเยอะมากในการทำไม้นะคะ
มันมันจะติด อ่า ใช่ใช่ บางครั้งเขาก็ตัดมาแล้วก็ มาห่อด้วยกระดาษเทชชู่ทิ้งไว้ก่อนก็ได้เพื่อให้ตาตุ่มมันออก ถึงเอาไปลงนะครับแต่ของผมนี่ ตัดปุ๊บทาแห้งสักหน่อยมันก็ไปลงมันก็อาจจะเน่าคล้ายๆว่าผิดขั้นตอน
หรือว่าเราใจร้อน
ครับผิดขั้นตอนนะครับ
ผิดขั้นตอนไปหน่อย
แต่ช่วงนี้ก็ก็ไม่กล้าเล่นเพราะว่ามันมันมีน้อยไง
มีเหลือน้อยแล้ว
หลังจากสิบกิ่งนั้นเน่าไปก็ <laughs> หยุดไว้ก่อน
<laughs> ทรัพยากรเหลือน้อยแล้วเลยหยุดไว้ก่อน
<laughs> ครับแล้วก็เอา เอาไปเสียบปุ๊บเนี่ย มันก็รอนานอยู่นะ
ค่ะ
กว่าจะถึงเวลาที่เราจะเอาไปลงได้อย่างน้อยก็ ผมว่าสองสามปีอะถึงจะไปได้
แล้วก็ว่ากันว่ากรุงเก่าเนี่ยขยายพันธุ์ยากมาก ถ้าเขี่ยดอกให้ติดฝัก ก็ยากเหลือเกิน แต่ที่พี่อุ้มมีฝักธรรมชาติอยู่ด้วย
<laughs> มีมีครับมี
ไปดูได้ไหมคะ มีต้นที่เป็นฝักธรรมชาติแหม
ครับได้ได้ครับได้ได้ครับ
เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ที่นี่มี พี่อุ้มจะไม่ทำอะไรกับต้นนี้เลยกรุงเก่า เพราะว่า มันติดฝักอยู่ นี่
อ่ะ
ต้นนี้
ขอขยับนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ถามว่าอันนี้เป็นเสียบนะครับเป็นกิ่งเสียบบนตอฮอลแลนด์
กิ่งเสียบ ค่ะ
เป็นเพชรกรุงเก่าที่ถอนทิ้งแต่บังเอิญว่าเขาติดฝัก
ค่ะ
ถ้าติดฝักแบบนี้ก็คือผมจะไม่ขยับเขาละ
ค่ะ
เพราะการขยับบางครั้งขั้ว ไอ้ฝักเขาเนี่ยอาจจะหลุดนะครับ
จะหลุด ค่ะ
ขั้วฝักเขาอาจจะหลุด
นี่คือฝักของเพชรกรุงเก่าค่ะ ที่ว่ากันว่าติดฝักยาก หรืออาจจะติดฝักแล้ว อาจจะฟอ หรืออะไรก็แล้วแต่แต่อันเนี้ยรอได้ลุ้น
ครับครับ รอรอได้ลุ้นรอได้ลุ้นรอได้ลุ้น
รอได้ลุ้น
เพราะว่าส่วนมากฝักของชวนชมที่จะสมบูรณ์เนี่ยก็คือ คล้ายๆต้นแม่ที่เขาจะตายนะครับ อันนั้นมันชอบเมล็ดที่สมบูรณ์ ถ้าต้นไหนที่สมบูรณ์สมบูรณ์เมล็ดโดยทั่วไปนะโดยทั่วไป
อืม
อ่ามันจะออกมาเมล็ดมันมันจะไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่
อา เชนเข้าใจแล้วอันเนี้ยแสดงว่ามันเหมือนกระบวนการเอาตัวรอดโดยธรรมชาติของไม้อะ
ส่วนมาก ถูกถูกถูก ธรรมชาติของไม้เวลาที่แม่แม่มันจะตายใช่ไหม มันก็จะสร้างลูกผลิตลูกขึ้นมาเพื่อทดแทนสังเกตสังเกตถ้าไปหลายๆสวนที่เป็นเขาทำกิ่งแม่พันธุ์เห็นไหมเขาจะขึ้นเสียบตอแล้วเขาจะปล่อยเหมือนปล่อยทิ้งอ่ะหลังจากที่เขาเขี่ยเสร็จปุ๊บเขาจะปล่อยเลยเขาจะไม่รดน้ำไม่อะไรนะครับแล้วฝักมันจะออกมาเต็มสมบูรณ์แต่ว่าไอ้พวกที่บำรุงดีๆมีฝักมีก็เป็นส่วนน้อย
ใช่ อา อ๋อ ค่ะ อา อา อ๋อ อาถึงว่าต้นเนี้ยพี่อุ้มไม่ทำอะไรเลย
แล้วแต่สายพันธุ์นะครับ
คือปล่อยมันมาอย่างเงี้ย เป็นซาก ๆ อย่างงี้แหละ ให้มันสร้างเอาตัวรอดด้วยตัวมันเอง
ครับ
มันอาจจะได้ฝักที่สมบูรณ์นะ
ก็ลองดูและก็ลองดู
โอ้โฮ ถ้าได้มานี่
<laughs> อันนี้ไม่ได้ตั้งใจพอพอเห็นมันติดก็เลยปล่อยก่อนปรากฏว่ามันก็โตมาขนาดนี้ก็เลยลองดูนะฮะลองดู
ค่ะ แล้วที่นี่ก็ยังมี กรุงเก่าที่เพี้ยนไหมเรียกว่าเพี้ยนไหมพี่อุ้ม
เป็นอันนี้คือได้มาเขาบอกเป็นเป็นกิ่งของลูกนะครับอ่ะพาไปดูครับ
ไปดู ค่ะเป็นกิ่งของลูก หมายความว่า เป็นกิ่งของลูกยังไงนะคะ เป็นกิ่งของลูก
ได้มาในนามของคำว่า กิ่งของเพชรกรุงเก่านะครับแต่ผมดูแล้วเอ้า ทำไมกรุงเก่าเป็นแบบนี้แต่อาจารย์ก็บอกว่าเป็นรุ่นลูกผมก็ไม่แน่ใจว่าแม่เขาเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับ
ค่ะ เพราะส่วนมากเท่าที่เชงเห็นมามันก็จะไม่ค่อย
เอาแบบนี้เรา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 มาเทียบดูใบ
ไม่ค่อยเพี้ยนนะ อ่ะ
ใบเขาแล้วกัน
นี่นี่ดูตัวอย่าง
อ่า อันนี้ อันนี้กรุงเก่าชัดๆเลยนะครับ
อ่ะอันนี้กรุงเก่า
อันนี้กรุงเก่า
เสียบ เสียบเนาะ
อ่าอันนี้เสียบนะครับอันนี้เสียบ
เสียบแหม
แล้วอันนี้เป็นต้นนี้นะครับ
อันนี้ก็คือกรุงเก่าเหมือนกัน
ครับแต่สันนิษฐานว่าเป็นรุ่นลูกรุ่นลูก ได้มาในนามแบบนั้นนะครับแต่อัตลักษณ์เขาก็ยังคงคงความเป็นกรุงเก่าอยู่นะ
กรุงเก่าอยู่
นะครับ
ค่ะ แต่แบบว่าดูที่แตกต่างเลยคือดอก
นะครับ อ่า
ดูดอก ดูดอกนะ แหลมเปรี้ยเลยแต่ว่ายังคงความเล็กอยู่นะ เนี่ยที่เชงบอกว่าเชงชอบกรุงเก่าอ่ะเพราะว่าดอกมันจะอย่างนี้แหละเอาคนดูนะเทียบเนี่ยมันจะใหญ่ไม่เกินข้อนิ้วก้อยอ่ะจะดอกเล็กๆแต่ดอกอันนี้พิเศษกว่าดอกกรุงเก่าที่เราเห็น
ครับ
ปลายดอกแหลม แล้วก็
ผิวก็ได้อยู่นะ
ผิว เอ๊ะผิวมันมันจะเป็นบ้านนา
<laughs> ไม่ใช่ครับไม่นะไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นแบบขาวๆแต่ว่ามันก็แตกปะการัง
<laughs> ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ มีการย่นหนังช้างด้วยนะดู
มีการต้นหนังเออ
อ่ามันย่นหนังช้างประมาณนี้ดูดูดูลักษณะของเขานะครับ เดี๋ยวจะกลับไปย้อนถามอาจารย์อยู่ว่า <laughs> มันมาจากไหนต้นแม่
แต่เราก็ยังคง ให้คำนิยามของต้นนี้ว่าเป็นเพชรกรุงเก่าอยู่
ถูกครับ
มาในนามของเพชรกรุงเก่า
ครับเพชรกรุงเก่าอยู่ครับ
อ่าเป็นไม้เพาะเมล็ดใช่ไหมคะ
ต้นนี้เป็นกิ่งนะครับ
เป็นกิ่ง
เป็นกิ่งนะไม่ใช่เพาะเมล็ดนะ
เป็นกิ่งด้วยเหรอ
ครับกิ่งนะครับ
มาในนามของเพชรกรุงเก่า
อ่า
อ่ามันก็ นี่คือความพิเศษของไม้เนาะว่ามัน
ตัวนี้ดอกใหญ่
อ่าแล้วต้นนี้ดอกใหญ่
ตัวนี้ดอก
อืมนี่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 ใช่ ดอกนี้ดอกนี้ นี่ดอกใหญ่นะ อืม ทุ่มได้มาจากไหนคะเนี่ยต้นเนี้ย
ก็ ที่เดิมแหละครับ
ที่เดิม
<laughs> อยู่ในกลุ่มของอาจารย์อยู่ในตัวเมืองนะครับในในจังหวัดนะครับ
ค่ะ ไม้ของพี่อุ้มที่นี่มี เยอะมากเลย โอ้โห แต่ที่แน่ๆมีกรุงเก่าที่แบบว่าสวยๆ เอาไว้รับแขกเลยต้น
ครับครับครับ
คู่แรกนะคะที่
โซนโซนหน้าๆยังยังจัดไม่เสร็จก็เลยไม่ค่อย อ่าโพสต์เท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าต่อไปก็จะจัดในลักษณะนี้แหละจัดเป็นโซนนิ่งโซนไม้โชว์โซนไม้ใหญ่อ่าโซนไม้แบ่งขายอะไรประมาณเนี้ยนะครับ
อ่า
แล้วพอมีมีโชว์กรุงเก่าตอนนั้น แล้วมีคนถามเข้ามาเยอะ
เออ มีคนสนใจกรุงเก่ากลับไปดูที่ กรุงเก่าต้นแรกที่เราเปิดนะคะ เพราะว่าความพิเศษของเขาก็คือเป็น รากธรรมชาติ รากแท้ของกรุงเก่าเองไม่ได้เสียบบนตอ หรือ ไปฝากไว้กับต้นไหน แล้วก็สวยมาก พี่อุ้มโพสต์อันนี้ไปปุ๊บ คนสอบถามมา เยอะเลยไหมคะ
<laughs> เยอะครับเยอะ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 
เยอะแน่นอน นะคะ นี่ กลับมาดูความอลังการของต้นนี้กันอีกครั้งหนึ่ง สวยมาก สวยจริงจัง
มีคนถาม
มีคนถาม เปิดราคา แน่นอน อยากรู้
<laughs>
อยากรู้ว่าราคาเท่าไหร่
ถามว่าราคาตอนนี้เหรอครับ จริงๆก็ ถามว่าตัดใจแบ่งก็ยังไม่ไม่ไม่เท่าไหร่นะครับก็ก็หลักหมื่นอยู่ครับตอนนี้ก็ยังหลักหมื่น
ก็หลักหมื่นอยู่
ยังไม่ถึงขนาดนั้นก็ยังอยู่ในหลักหมื่นนะครับ
นะ
<laughs>
ก็หลักหมื่นอยู่ มันหายากนะคะ ไม้เก่าๆเก่าๆแบบนี้ แล้วก็เป็นกรุงเก่าที่ ยากเหลือเกิน ก็มีแต่คน
ถูกครับถูกครับ
รุ่นเก่านั่นแหละที่จะเก็บและเลี้ยง
ถูก
เพราะคนรุ่นใหม่รับรองถอดใจแน่นอน
ครับครับครับตามไม่ทันตามไม่ทันตามไม่ทันนะครับ
อยู่ไม่รอดใช่ ก็จะไปเห็นไม้เล่นไม้ที่โตไว
ประมาณนั้นนะฮะ
นะ แต่เรามันคนเก่าอ่ะ
<laughs>
<laughs> พี่อุ้มคะ ขอเบอร์โทรศัพท์นิดนึง ถ้ามีคนสนใจ
อ๋อครับก็เบอร์หลักๆก็จะเป็นศูนย์แปดหกนะครับแปดหกสี่สองเจ็ดสี่สามครับ
โทรมาเองก็แล้วกันนะคะ ถ้า ถ้าสนใจต้นนี้ แต่เนี่ย โห หายาก หายาก ไม้อย่างนี้ ใหญ่และสวย
ครับ
รากแท้ของตัวเองด้วย มีน้อย
ครับ
หรือถ้าคนมีเขาก็ไม่ขายอ่ะ คนอื่นเขาก็อาจจะเก็บเอาไว้ใหญ่ๆสวยๆแบบนี้นะคะ
ครับ ประมาณนั้นประมาณนั้นก็
ประมาณนี้
เลี้ยงกันไปจนถึงกระถางเมตรยี่สิบอะไรประประมาณนี้แหละ
โอ้โห ถ้าถึงขนาดตอนนั้นก็ไม่ต้องถามราคาแล้วนะคะ คุณพี่
ครับครับประมาณนั้นประมาณนั้นถ้าไม่เน่าก่อนนะถ้าไม่เน่าก่อนแต่คิดว่าไม่เน่าไม่เน่าครับไม่เน่า
ไม่เน่าเน่า ไม่เน่าหรอกเลี้ยงแบบนี้ไม่มีทางเน่าแน่นอน
ครับครับ
นะคะ สนใจก็โทรมาหาพี่อุ้มได้นะคะ พิกัดอยู่ที่ขอนแก่นเนาะ
ครับอำเภออำเภอหนองเรือนะครับอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น
จังหวัด ขอนแก่น ขับรถง่ายมากเพราะว่า
ติดถนนมะลิวันนะครับติดถนนมะลิวัน
บ้านติดถนนใหญ่เลยใช่ ค่ะ สวนชื่อ
เป็นสวนเก้าแอนกายการ์เด้นนะครับหน้าป้ายแล้วก็เป็นเพจชวนชมหนองเรือเมืองขอนแก่นหรือว่า Facebook ช่างอุ้มบ้านและสวนนะครับ
ทุกช่องทาง
ครับทุกช่องทางก็มี ไอ ดี ไลน์ ก็ อี สอง สาม เอช เค แซด อยู่ในช่อง อ่า YouTube นะครับก็มีอยู่ก็มีอยู่นะครับ
ได้ติดตามได้ทุกช่องทางแล้วก็ติดต่อพี่อุ้มได้ทุกช่องทางที่บอกไปนะคะ นี่ก็คือ สำหรับสาวก บ้านนาและเพชรกรุงเก่าในวันนี้ค่ะที่ The Spotlight นำมาให้ทุกทุกคนได้รับชมกันค่ะ